สวัสดีทุกคน นี่ลุงแมวเอง สำหรับในคลิปนี้ลุงแมวจะมารีวิวอาวุธ melee ที่มีชื่อว่า Karyst Prime ซึ่งจะเป็นยังไงนั้น เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ Karyst Prime เป็นอาวุธ melee ประเภทมีดสั้นมือเดียว ที่มีค่าพลังโจมตีหลักเป็น Slash ตามมาด้วยธาตุ Toxin Puncture และ Impact มีอัตราความเร็วในการโจมตีอยู่ที่ ศูนย์จุดหกหกเจ็ด หน่วย ระยะการโจมตี สองจุดสอง เมตร ค่า Critical Chance ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ค่า Critical Damage สองจุดสอง เท่า และมีค่า Status Chance อยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นอกจากนี้หากเราถือ Karyst Prime เอาไว้ในมือ ก็จะทำให้ตัวละคร Warframe ของเรานั้น ได้รับความเร็วในการเคลื่อนที่เพิ่มขึ้นมาอีก สิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับการจัด mod ของ Karyst Prime ในสไตล์ของลุงแมวก็จะมีตามนี้ครับ Viral Slash จะเอาไว้ใช้กับศัตรูเผ่า Grineer แล้วก็ Infested Pure Toxin จะเอาไว้ใช้กับศัตรูเผ่า Corpus ทดสอบประสิทธิภาพของ Karyst Prime ใน build ดังกล่าว กับศัตรูทั้ง สาม เผ่าที่เลเวล หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า Grineer Corpus และ Infested สำหรับคะแนนความน่าใช้งานของอาวุธชิ้นนี้เนี่ย ลุงแมวให้ไปเลยครับ เก้าจุดห้า คะแนนเต็ม สิบ ด้วยเหตุผลที่ว่ามันมีค่าพลังโจมตีพื้นฐานเป็นธาตุ Toxin มาให้ในตัว เลยทำให้สามารถบิวอาวุธเป็นธาตุ Viral หรือ Pure Toxin ได้ง่าย แถมมันยังมีค่าพลังโจมตีพื้นฐาน ค่า Slash Damage ค่า Critical Chance แล้วก็ค่า Status Chance ที่สูงมากๆอีกด้วยล่ะครับ นอกจากนี้มันก็ยังช่วยทำให้ผู้ที่กำลังสวมใส่อยู่นั้น ได้รับความเร็วในการเคลื่อนที่เพิ่มขึ้นมาอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วย ส่วนข้อเสียของอาวุธชิ้นนี้เนี่ยสำหรับลุงแมวแล้วก็คงจะมีอยู่เพียงแค่อย่างเดียวเท่านั้นแหละครับ นั่นก็คือมันมีอัตราความเร็วในการโจมตีพื้นฐานที่ค่อนข้างจะช้าไปนิดนึง แต่ถ้าหากลองเทียบกับค่าพลังโจมตีพื้นฐานที่มีอยู่ของตัวอาวุธแล้วเนี่ย ลุงแมวคิดว่าความเร็วในการโจมตีพื้นฐานประมาณนี้ มันก็ดูสมเหตุสมผลกันดีอยู่ครับ เพราะฉะนั้นแล้วหากใครคิดที่จะบิวอาวุธชิ้นนี้ขึ้นมาใช้งานเป็นหลักเนี่ย ลุงแมวบอกได้คำเดียวเลยนะครับว่า ของดี และก็จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเนื้อหาสาระทั้งหมดในคลิปนี้ หากใครชอบเนี่ยก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับลุงแมวในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับในตอนนี้ลุงแมวก็คงจะต้องขอตัวลากันไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับทุกคน บาย